ออกมาดามึงสันดอก ละ
ไอ้ทองมี
ป้า
หิวข้าวไปอ้ายจำปาเฮ็ดแนวกินมาให้อยู่นี่ เอ้า แม่ป้า
จ๋าเด้อ
มานี่จะข้าวเนี่ย
อะไร
อย่าว่าจำปาใส่เด้อ ไปเอาน้ำให้แม่จำปา
แววน้ำอีหานี่มีแผนด้วยนี่ ทักทานเรื่องเอาน้ำมาล่อใส่แม่ป้าหนีมึงอยากดูสองคนแมันบอ
แม่แม่ป้า
มันเห็นไฟพอพูพูนะอยากเซิร์งกันโลดทุกหา
ไม่ป้ากระได จำปา
จ๋า
เจ้าออกมาน่ะก็ดีคือกันเมื่อนี้ ไอ้ต้องมี มีเรื่องสิบอกน้ำเจ้าอยู่เด้
ไอ้สิบอกอีหยังน้ำจำปาละอ้าย
จำปา
จ๋า
มื่อนี้แม่อ้ายนะ มาหลายหลายได้นั่น สวัสดีญาเพิ่นน่ะจำปา
สวัสดีจ้ายา ไอ้ท้องมีกัน
จำปา
จ๋า
เมื่อนี้เขาก็มีโอกาสได้ทำกันสองต่อสอง สมมติเอา
สมมือเป็นวาย
ไอ้มีเรื่องสิขอจำปาอยู่เด้มื่อนี้นะ
ไอ้สิขออีหยังจำปาละไอ้
ไอ้ว่าสิขอจากเจือน่ะแม่
เฮ้ยไอ้ท้องมี ขอจะเทือดิขออีหยัง
อย่าเฝ้าคิดไปไกลปานนั้น ไอ้อยากสิขอหอมแก้มจากเจือน่ะแล้ว
เอ้ยไอ้ทองมีบ่ได้ได้ไอ้ถ้าอีพอจำปาไม่เห็นมันสิเป็นเรื่องไงได้ไอ้
มื่อนี้วันเกิดไอ้เด้ เอาขอหอมจากเจือเนี่ยนะ ไอ้หิวเข่าวแล้วล่ะ
ไอ้ไปกินข้าว
มันไม่อีหลีติลูกนี่นี่ ไปพ่อไป ปัดโอ้มาส่งเขาส่ง
อันนี้
คือตีแซ่พ่อเขาพลาดนี่เนาะ มึงไปหยามใจกูคักแถว
เอาไอ้ท้องมี
บักทองแม่ ป้าโอ้
ทางไฟหักนี่ก็ดังบึ้ม
กูรู้ว่ามันคนเขามาสื่อๆอีจำปา มึงบอกพอมาเดี๋ยวนี้ อันนี้มันเรื่องอย่างกันเนี่ยฮะ
ใจเย็นๆพอเจ้าอย่าเป่าโดนโมโห หากว่าเป็นคือคิดให้พี่ดาตองบัง นั่งเพียงมาส่งเขาไอ้ท้องมีตามหน้าที่
มาส่งเขา
พอไม่แนวปิดบังแต่ยังไหนพ่อหน่อย
มึงอย่ามาสอยว่าไหนจำป่าดอกสัว
ผมเห็น
มาหาเหี่ยวหาหยวกพอนั่นอยู่บ่เศร้า ผมนี่เห็นหลายเที่ยวไม่อยากว่าหลายที่หรอกครับพอคือว่ามีศักดิ์ศรีคันอย่างพ่อหนึ่งลอยไม่เขาจกปันเพิ่งเสียว่าต้องกูเบิด
ไอ้เมธาเจ้าสิบอกอยากจะเอาไว้หน้าจำป่าแน่เด้อ
มีอย่างไงว่าอย่างนั้นฮะ ไม่ผู้ชายตกปัน
ผมเหม็นได้พอ
พอครับไปจับเลยก็พอ
กระดาษไม่ได้กัน ป่าติโท จำปานั่งคนหูไม่ให้เขาเจอพูดทึกเขาแง่ใส่ตลาด บ่อายผีอายสาง ได้มาบ่ได้อีสานไทยสกุลจาง มาสมก็เป็นนางยิ่งวงตระกูลของเพื่อน เมื่อนี้เลย สมควรนี้ลงบ้านคันมันกูว่าหารอยู่แอบพบไส้เป็นสูงมองดูแล้วหากไม่ใจพูดถึงใส่ไอพี่นะเลยนะคะคุณพ่อลูกเศรษฐีปีดาหลักใหม่ผู้ชายโจผู้เนี้ย
สมน้ำหนักอีพอแล้วบ่เสือเขาเราเป็นจังไหนลูกสาวสุดที่รักสั้นอยู่ติ๊กติ๊กติ๊กอยากได้ผัวมันน่ะ พ่อจ๋าโมเมนต์ได้พอ
มึงมาต้องมาแก้ตัวเลย กูมาเห็นเต็มสองตาของกูเลย บักทองมีกูจะถามคำเดียวเท่านั้น มึงหักอีจะปาลูกสาวกูเลยมันวะ
พ่อครับ ผมหักจำปาด้วยความจริงใจครับพ่อ
ท่านมึงหักมันอีหลี มึงต้องไปหาเงินมาแต่ง เงินหาแสนเก้าร้อยซอยท้องพองทองแหวน
พ่อ
ยังบอกพ่อ กำไรแขนอีกพอพบตัวอย่างไอ้หามา สิ่งยกงานจะไปให้เป็นเมียของเจ้า หามาได้บ่ ฮะ
พอ เงินนั่นก็หลายพอแรงแล้ว ซอยนะแกจะลืมละ นักตั้ง บาทหนึ่งต้องหกหมื่นสามนะปัจจุบันนี่นะ เขาจะมีเงินไหนมาซื้อให้แก นี่ขนาดของฉันนี่นักถลึงฉันซื้อตั้งสองหมื่น
จะดึงพร้อมสิว่าสิเสียไงแท้
เอาทองมันปลูกยี่เป็ด
พอหารบาทละสองแสนกูเจ้าน้ำมันคักคักละเมิด
จะอ้าว
มันมาเจียมเนื้อเจียมตน มีปัญญาบ่ ท่านบ่มีปัญญาแล้วก็ลงหนีจากเฮือนกูไป
พ่อครับ เงินทองหลายปานนั้น ผมหาบ่ได้หรอกครับพ่อ
พ่อ เงินมาหลายปานนั้นไอ้ทองมีแล้วมันมีให้พอดอก
มึงหูปาลีโตดี อยากได้หลาย ไม่อยากได้หลายติดหัว
เอ้าบ่ได้ว่าแต่กูมุตูอยากได้ดิคุณข้างล่างให้อยากได้ก็มุตูอีก
เออ มันพากันมายืนห้องกันทางนั้นที่ศาลาเนาะ
เอากันเงินกันฉันหาไทยกูเหมือนเด้อค่ะ
ไอ้ไทยมึง
เอาขอเสียงหน่อย
อ่าอันนี้ไทยเบิร์ดมึงเบิร์ดไทยกูอยู่ใส่บาทนี่
เอ้าไทยมึงกันน้อยจังหวังอยู่เลยดิ
นอกแล้ว
นอกจากเขาเต็มโซ่มาท่านโจผุน
แต่คิดว่าไหนก็ว่าหันนี่เอื้อนกันปูกันยาแหละพี่
เอ้ย
เสียใจรถมือนี่ หัวเบียดตีกันคอยมาไม่ห้ามคอยไม่ลุกเคยคอยไป
เสียใจหาแม่มึงผู้ใดตาย
มันละที่ตายมึง บ่มีปัญญาหรอ ไปเลยนะบักทองนี่ ไปเก็บเสื้อผ้ามันเลยลงหนีจากเพื่อนกูเดี๋ยวนี้
พ่อ พ่อสิไล่ทองมีหนีแบบนี้บ่ได้เนี่ยพ่อ
ไปยังคุยใส่มันบ่ได้ อันนี้มันเรื่องของกู
จำปานะมาไอ้ทองมีพอได้ยินบ่
เขานัดกันเขานัดกันขอเสียงหน่อย โอ้ยพี่นาลุกขึ้นมาตัวมือนะกูหัดหลวงพ่ออยู่ในกูดพูด
ยังจะฮักกันหลายนะ ฮักกะสร้างเหรอเว้ย กูมีทั้งยอมรับกับมึงมึงมึงเลือกไม่จำกัดระวังแบบผู้ใส่ขี่ทุกอย่างคนนี่กับพ่อแม่มึงนี่กูสิเลือกมาไป
พ่อ ท่านพ่อไม่ใช่จำปาเลือกอีหลี จำปาก็จะขอเลือกคนที่จำปาหาพอ
เรียกได้หลาถูกต้องที่สุด
จำปาเลือกไอ้ทองมีพอ
มึงกล้าว่ากับพ่อกับแม่มึงได้ปานนี้จำปัน
ยังกูก็กล้าเล่า
อีลูกบ่มักนี่
อย่ามาเสีย
พวกแกกูศูนย์ขนาดนี้มาดิกูเลย
จับเจ้าเลยพ่อ ปัดพ่อปัดพ่อ
ว่ากูได้ปานนี้กูลูก
มันนักเลี้ยงกระดอกกระเดียแต่กันเมื่อกี้คือว่าดีก็บอกวินหัน
ไม่เกี่ยวอะไรกับกู
จะไปตีมัน
เรื่องนี้
ไม่
มึงว่ามึงดีครับแม่น้อง ความพ่อความแม่นี่มึงมาฟังเลยมึงจำปา อี ในเมื่อมึงเลือกมัน มึงจำใส่หัวมึงไว้ นับจากมึงนี่เป็นต้นไป ความเป็นพ่อเป็นลูกมึงขาดจากกัน ไปเลยนะถ้าซัวซัวดีนะเป้าดีแล้วใจกูเดี๋ยวนี้
โอ้ยภาษาพ่อผู้เดียวว่าได้เงินไปนะดอกลากูพาไปซื้อมาอยู่เซเว่นคุณ
ว่าอย่างคือเป็นปากเป็นเสียงมันนะมึงเนาะ
มาต้องห่วงค่ะตะกี้กูว่าเป็นกะหรี่อยู่โคราชนี่ล่ะ
แต่ว่าพี่น้องทั้งหลาย
นี่จะนายกูต้องไปหากินแถวห้างนี่
ท่านจำปาเลือกดีแล้วทองมี สันแม่ก็ฝากจำปาในเด้อลูก มีอย่างขาดเหลือก็จังคอยมาบอกแม่
ครับแม่ ผมลาแล้วครับ
เดี๋ยว ก่อนสิไปนี่ อันเมื่อมึงหอกมาเหตุการณ์ในการเมื่อกูนี่เสื้อผ้าสิ่งของเก่าๆมึงนี่เอา ไปเลยนะ ถ้ากูมีปัญญาเลี้ยงกัน เป้าพากันดี ไป
ไปลาไป ไม่อยู่กับอยู่หนีแม่มละภาษาพ่อที่ซื้อ มาเก่งกระดอกกระเดียแต่ภาษาไม่เป็นพ่อเขามาเก่งครับเอ๊ะ ปัดพ่อ ภาษาลูกเอาผัวที่ซื้อกันยากวะนี่แม่ ซุปเงินอยู่ทั้งหลังมึงเอาเมียเป็นผู้ชายกูยังว่าผ่าน
ไม่เอาสู เอาย่างๆมาเนี่ย
บ้านเมียเขาเมียเป็นผู้หญิงเหมือนพ่อเกี่ยวเมียผู้ชาย ปัดพ่อเสียไทยกูมาแล้วค่ะ ขอบคุณ
อ่า
ค่ะ ค่ะจับเงินเขาจับเงินมาก่อนได้ไหมเอ่ย
ใส่ไทยมึง
หลานยามนะ กูเดี๋ยวแม่นเหมือนแต่กูเมียไพ่กูเหมือน
แต่ไทยกูกับมี่คือกันละบ้านเนี่ย เนี่ย
อุ้ย
มึงไล่ใบเศร้าวะตี มึงเบิ่งเถี่ย
ปาไพ่กูเริ่มหันหลังกูแล้ว ปัดโท ให้กูให้กูแบ่งเศร้าจะได้เศร้าเขาให้เขาแบ่งร้อยมาดิเนี่ยถ้าสิเราเป็นผู้ชายดีกว่า รับว่าได้ เฮ้ยขอบ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
มาหลายๆนะไทยกูนะ
ขอบคุณค่ะ ขายได้ใบเดียวกูได้แปดใบคุณเลย
เฮ้ยเฮ้ยยังหอนมีไทยกู
ค่ะขอบคุณค่ะแม่อ๋อขอบคุณค่ะไม่มีเงินสดโอนได้นะคะ
อ่า ได้โอกาสเก็บเอาเก็บเอานะไปหนีมาเนี่ย
กูที่บอกไปก่อนนะคะกูจะไปกับหลานกู
ไปหลานมึง
เอ้านี่ทักป้าได้หลานกู
หลานมึงมัดดีไหมวะเชิญ
กูไปแน่นอนกูว่าต้องอะไรกู
ไปทำไม
ไม่เงี้ยที่หลังไงหลังโตกูไปสอนไปอยู่ปะนั่น
เออ
ไม่ขี่กูก็พี่อยากมาขี่
แม่ มัมโคราชเนี่ย อุ้ย
คือใส่หมาโคราชเลย
กระเด็น มันพกไปใจหำมันนั่นน่ะ
หม่ำพอมึงกี่
ไม่ยัง
บอกไก่หำกู
โอ้ยหามเอ้ยใหญ่ของกูอีก
ลูกซุ้มนี่คือกันได้จำไว้ ห้ามไฟต้องมีจะป่าไปด้วยกันเข้าใจปะ
เข้าใจจ้ะพ่อ
ไปแยกย้ายไปห้อง
ปา
ก็ติดตามไม่ใส่เองเนี่ย
ไว้กระตามไปมิกเมาเทนแล้วเนาะ
ญาติกัน
ของมานั่นเองคนใหม่ครับพี่น้อง ของพี่พรครับ หลวงพี่มนต์เสียงต่อ ภาวนาช่วยกันด้วย
มวนครับมวนครับ เลิกตีสี่ครับ
อ่อนอ่อนเสียงซอปากใจ รักแฟนผู้ใดมันสีส้มตามลง อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า มันคอยเขาตาอยากเห็นนมตากลมแต่ว่าแต่เสียงไอที่ซอปากลม แต่ว่าแต่เสียงไอที่ซอปากลมอยากพออยากชมหน้าคือสิเป็นรุนตาคนไปหาเขาลงคนเด็กคนไปหาเขาลงคนเด็กนี่คือตาใจไอ้นี่ข้าสาวไอส่งมานั้นกับว่าโดนนักจะนั่งอยากเขาเป็นคือลงปวดน้ำใจใจเจ้าไรบ้านก็ถือกันนอกพี่เจ้าไรบ้านก็ถือกันนอกพี่ต้องเป็นต้องพี่ข้าสาวไอมาดังเรื่องนั้นใจแกเนี่ยอยากก็เป็นกันกิน
หน้าเวทีมวนครับ
หมดใจละอ่อนอี อ่อนเป็นตาอ่อนโซละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่ห่างแค่พี่ สับสายไล่ห่างแค่พี่นักแข่งไอสีว่าดีแท้ จอยน้องละคนเสียงเจ้าอยากนี้อยากเอามาเป็นเจ้าของแค่ละน้องเอาคนสีมาเป็นเธอ
หน้าเวทีมวนครับ
เอาคนสีมาเป็นเธอ เอาไว้อ่อนอ่อนละสีซอกลองนอน อย่าสอนอย่านอนอย่านั่งอย่าสอนอย่านอนอย่านั่งมาเป็นบ้านหัวน้ำไอ้วสีตอนนี้สีทรงจับลงตอนนี้สีทรงจับลงกับคนใดคนรอสีเธอเสียง ส่งส่ง
ไปต่อครับพี่โก้วัชระครับชมรมแท็กซี่ครับพี่น้อง
เดินเดินชมจะชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าเดี๋ยวเรานั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีหน่อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คนใหม่หากินหลังพวงมาลัยหากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางบ่ลำบากเพราะมีการใส่ใจบ่ลำบากเพราะมีการใส่ใจละคุณนายเดินเงินใส่จะมีพวกแท็กซี่กับพี่ก็งานรถสถานไปไหนไกลผมเป็นแม่แพงหน่อยราคาผ่อนส่งมาตกลงบ่ได้ให้ไปขึ้นรถมีขับรถเรตะเวนส่งโดยสารกับบริการแพ้ๆแต่คนยังเบี้ยวไปจะขึ้นในวงเบิ้ลจะหนึ่งให้มันถึงมาเอาเอาเหลวจากลงทางคนของโมแม่นไงไปแดงออกคนแห้งคนมีผู้โดยสารห้องห้องกว่าไส้หัวเหลียวใส่กันชีวิตขับแท็กซี่บ่มีไอ้ผักเสาอาจจะว่ายังไม่ได้มันนี้ อาจจะว่ายังไม่ได้มันนี้แท็กซี่แท็กซี่ไปเลี้ยงขาดเงินราคาเชิญสุดเตียงสุขสันต์ไปเลี้ยงแต่ละเพียงว่าคาจอดก็เป็นแถวแถวจอดแล้วก็เป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คนเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเลินแต่มองสองแถวน้องแก้วแล้วไม่เรียกแท็กซี่รถผมรับบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังบอกมีลูกเมียเบียร์กับเหล้าเสียวเป็นนิดหน่อยเบียร์กับเหล้าเสียวเป็นนิดหน่อยรถไฟจะไม่พอเลยกาละมันขึ้นสะพานนะคะถ้าสื่อที่เปลี่ยนสติงคนแห้งกระเสาแห้งเอาให้มองกว่าไซอากาศสีเสามันสิเมารถน้อยแรงไปพอดีรถแท็กซี่คันไม่ใจตั้งกว่าตะคุณพอใจเสียแลนไว้หรือตามันจะได้ไว้ดีสนุกละลองคุณประคุ้มกันขึ้นรถผมเดินเดินชมเจอจำลองและแท็กซี่เจ้าเก่าเดี๋ยวเรานั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่หน่อยมานั่งฟังลำมามามาสี่คนขับแท็กซี่ลำเพื่อนคงสูงต่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำเรามาเราเราไม่น่าหาชื่นบานถึงบ้านเราจะเช่าถึงข้าวเราจะซื้อแต่วันนี้เราอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานมาสำราญในสวนเสหามาดูวันนี้มากินเป็นมวยแห้งต่อสู่กันแล้วจากนี้พวกแท็กซี่น้องพี่มาเมาเอาให้มันเดินใส่จากเราขึ้นมานอนหลับขึ้นมานอนหลับ
สมน้ำหน้าเราคิดไปใจง่ายเรื่องเจ็บเรื่องอายรู้ไปถึงไหนก็ ทนมาลำซัก คิดไป คนให้เราไม่ อยู่กับความช้ำใจ สองตาหน้าจริงเจอลิงกะลอน หรือเราใจอ่อนแกล้งอ่อนอยู่ไว้ทางใด เจอคนที่สวยรวยกว่าก็เลยหนีไป ทิ้งไว้อะไรไม่สั่งลายเอาแค่หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์เดียวอายก็ลืมไปไหม แล้วมากระบนหัวใจให้เราคิดถึงเสียเราซะแล้วคำใจเจ้าที่เคยครั้งหนึ่ง ง่ายลบเป็นแม้พันและว่าง่ายเธอ คอยจนเจอพิสูจน์ใจเธอพักเดียวแล้วตนใจไอ้คนละเดินทางกับมันละทางกับก็สะกดก็สองมันละสองทางสองคนแต่ยังเพิ่มกับก็มีเวลาหลับสายสาจอ เป่าคอยพี่โทร ฮัลโหลฮัลโหล บอกนี้ ไอ้มีซีรีเป็นปีก็ตั้งตาคอยทำงานตอนเก่าให้หมูตอนหกให้มาลำละลอยอุตส่าห์เฝ้าคอยโทรถามด้วยความห่วงใย ยินโทรศัพท์อยากรับเมื่อมีเสียงกริ่ง หัวใจจมดิ่งปีกหนึ่งพอแล้วไปสมแล้วใจง่ายจึงช้ำซ้ำเลยบ่อยไป จะไปโทษใครต้องโทษใจนะที่ไปเออฉัน อยากถามไปเบิ่งไปนะ อยากถามไปเบิ่งไปนะอยากสบตาลอยเลยอีกเธออยากเอาเกลือใส่ก่อนนะ ระวังอยู่จังโตต้องพักหาที่บ่นั้นสาวสาวละเด้อ หัวใจ บายบาย
น้องเต้าหยองทุกคนเองครับ มอเตอร์ไซค์อา อาเกี่ยวไปก่อน
ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไอ ที่มอเตอร์ไซค์กันเก่าเขาไม่แน่ มีกับกันโกโตโยต้ามากับแสง
เก้าสุเก้าแล้ว
ทางเที่ยวมาแวะส่งเจ้าผู้เศร้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทั้งลูกรังคุณก็คือกันจับตัวจนหัวแดงมีกับกันโกโตโยต้ามากับแสงผู้สาวแก้มแดงยังกูไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงยังกูไปกับเขา เขามีรถรับส่ง ชมยำนางสาวไทยเราเขามีย มาอวดเป็นตำรวจร้อยตีมี เราจบได้ร้อยประกาศมาไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอประเชิญ ทำหน้ากูลอยทำหน้ากูลอยย้อยย้อนย้อนอยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกินมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเปิดอยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์ มองแล้วแต่แต่ว่าเป็นสิอายได้
ขอบคุณในรางวัลเลย
เขามีรถรับส่ง ชมยงนางสาว เราเขามียศมาอวดเป็นตำรวจร้อยตีมี เราจบได้ร้อยประกาศมาไม่เบา ส่วนตัวเราราชภัฏพอประเชิญทำหน้ากูลอยทำหน้ากูลอยย้อยย้อยย้อยอยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกินมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเกินอยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์
อ้าวฟังลำแค้นครับพี่น้อง ใครไม่มีเงินสดสแกนได้หรือสแกนได้
โบสถ์น้อยลำแคน
บัดนี้ ขอจงฟังเอาถอนฟังก่อนไอ้ที่สั้น ย้อนบาดหวังว่าสิได้หาเงินไว้ค่าทอง ย้อนหมายบอกน้องไว้ก็ไล่กายไล่กูไปสู่มันอยู่บ้านป่านนี้อยู่จังใด อยู่จังใด โอ้ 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 คิดถึงมาพอใจเศร้าย้อนกันเจ้านั้นบ่มีใจหักจะไปให้จำกับอายน้องไม่ได้ไว้ใจทางต่ออายสิบ่ หลอกลอขอให้น้องอุ่นใจ เป็นจังหวดของอายได้แม่เงินทอง ขอข้าดอกขอให้ของขอให้อาย เป็นผู้ใส่ไหลหน้าสายตาเจ้าอย่าลง ไอ้สิซ้ำเจ้ากะโหต้นโตผู้อยู่ไกล ผู้อยู่ไกล โอ้ จ้าหัวน้อยจ้า ลมพัดมาน้ำตาไหลยาวว่าเจ้าละผู้อยู่ทางไกลเอา ในใจมันยังพออยู่จะทอดโซ่นอนให้ผู้เดียวบ่ในเจ้าหาที่เขากี่เขามีน้องวองงหัวมวนต้นให้อายใจซอยขึ้นบ้านคิดถึงวันละที่เขาเคยได้สัญญาไว้อยู่ใต้แสงจันทร์มันกันตันนั้นยังพออยู่ นอนหาขึ้นหอดสู่ อยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียว โอ้ ใจตัวแทบขาดอาณาขึ้นหอดโอที่จนว่ามีเวลาพักผ่อนหย่อนแต่บอนนั้นบ่มีถอยแต่คอยอายแน่นอนลาทอดปีหน้าไปบ่ดีมีบ่มีห้องเป็นเงินก่อนที่บ่ถอนเอาเก็บเอาออกให้ถนอมความสาวคอยอายคือสิได้สมใจดังว่าพอถอนมาว่าสิได้หาเงินไว้ให้ค่าโต จังว่าว่าเท่านั้นสิเฝ้าเราลาแฟน เสียงลำแค้นที่ห้อยลงเพียงนี้ สุขที่มันพันปีใด เอาดันคนไทยลาเด้อพี่น้องลุงป้า ผู้สุข ผู้สุข
สนคนมีแฟนสโลแกนประจำหัวใจคนที่มีแฟนเจ้าเป็นมากลายนี่คือเป้าหมายมีไว้พุ่งชนถึงใครที่ได้ยังแฟนชาวบ้านก็สั่งหัวมันฉันนั้นบ่สนบ่สนบ่สนพอคนมีแฟนและต้องและสนและสนและสนถึงแง่ถึงมนแต่แน่นอนคนมั่นใจ คนโสดที่สายไม่ใช่สเปคหนุ่มหนุ่มเด็กเด็กคอยให้แต่ใจแฟนเขาเท่านั้นที่ฉันพอใจทุ่มทุนเท่าไรถึงไหนถึงกันอยากได้อะไรจะให้ไม่เกี่ยงเราเบียร์ซื้อเลี้ยงกินได้ทั้งวันเพราะคนมีแฟนมันแสนสุขสันต์อาจารย์ใจหากันเหมือนที่กันฉันเลย เพราะว่าแฟนเขานั้นคือเป้าหมายที่มีเอาไว้ให้เราพุ่งชนหากว่าคนที่มีแฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีมองหน้าจะใสสิเป็นสัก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 ให้ความน่ารักปนตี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 ใจอ่อนเมื่อไรเสร็จฉันทันทีภาษามีเขาคือเป้าหมาย
โทรศัพท์ไอโฟนใครหายมารับหลังเวทีเด้อ โทรศัพท์ไอโฟนใครหายมารับหลังเวที
พี่น้องครับคนซื้อโอนะครับเพื่อนเราอยู่ประตูทางเข้านะครับคนชื่อโอ เพื่อนเราอยู่ประตูทางเข้านะครับไปหาหมูด่วนเด้อ
พี่น้องไม่ได้ตอนนั้นยายบุญมีออกในบ้านรับพันจมในหวนหา อีกนักแต่บุญตาไป